โบราณสถานหมายเลข สิบสอง เมืองโบราณศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรี
เอออย่าให้อย่าให้งอมนะ เออไม่รู้ว่าจบ
มีความสำคัญเป็นสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองในวัฒนธรรมทวารวดี เรียกชื่อในปัจจุบันว่าสระแก้ว สระน้ำนี้ขุดลึกลงในชั้นศิลาแลงธรรมชาติ ขนาดกว้าง สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ เมตร ยาว สี่สิบสองจุดหกศูนย์ เมตร ปากสระหันหน้าทางทิศเหนือ สัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงสถานะสระน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่บริเวณขอบสระ
ไม่ถามนะ
แกะสลักรูปสัตว์มงคลในกรอบสี่เหลี่ยม
บอกโอ้โหยังไม่หมดไหมเนี่ยบอกโอ้หมดแล้วปล่อยก็กินไม่ได้
จำนวน สี่สิบเอ็ดภาพ ได้แก่ ช้าง
เปลือกไม่ต้องเอาออกแล้วนี้
สิงห์ งู และมกร
อ่า
กล้วยอ่ะ
หรือเหรา
อ่า
กลางแล้วเนี่ย
หรือเบญจลักษ์
อ่า
สัตว์ผสมระหว่างนาค
เดี๋ยวผมตรวจนะ
จระเข้ ช้าง มังกร ปลา เป็นต้น มกรที่สระแก้วนี้อยู่ในท่ายืนบ้างกระโดดบ้าง
หนักไม่ไม่ไปบนบ้าน
คล้ายมกรในศิลปะอินเดียสกุลช่างอมราวดี จึงเป็นหลักฐานในการกำหนดอายุสระโบราณแห่งนี้ว่า อยู่ในช่วงต้นสมัยวัฒนธรรมทวารวดี พุทธศตวรรษที่ สิบสอง ถึง สิบสาม กรุงศรี ร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ด้วยความสำคัญทางประวัติศาสตร์ โบราณคดีของพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี และภูมิภาคตะวันออก รัฐบาลจึงจัดตั้งพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติปราจีนบุรี เป็นศูนย์กลางอนุรักษ์ ศึกษา จัดแสดงให้ความรู้รากเหง้าบรรพชน ในภูมิภาคตะวันออกแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยว ปัจจุบันจัดแสดงโบราณวัตถุชิ้นสำคัญที่พบในภาคตะวันออก ได้แก่ เครื่องมือล่าสัตว์ จับสัตว์น้ำ จากแหล่งโบราณคดีสมัยก่อนประวัติศาสตร์ในจังหวัดชลบุรี ทับหลังศิลปะเขมรโบราณ สมัยสมโบไพรกุก จากปราสาทเขาน้อยสีชมพู จังหวัดสระแก้ว ทับหลังสมัยแรกที่มีความสมบูรณ์ที่สุดที่พบในประเทศไทย และศิลาจารึกปราสาทสนกก๊อกธม เป็นต้น กรุงศรี ร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
ไม่ถึงเนี่ย
ภูมิภาคตะวันออกมีชายแดนติดต่อประเทศกัมพูชา จึงเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคง อยู่ในการกำกับดูแลของราชสำนักสยามมาแต่ครั้งรัชกาลที่หนึ่ง โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าพระยาอภัยภูเบศร แบน ข้าหลวงต้นสกุลอภัยวงศ์ เป็นผู้สำเร็จราชการแทนที่เมืองพระตะบองเสียมราช รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานเมืองคืนแก่กรุงกัมพูชา เจ้าพระยาอภัยภูเบศรชุ่ม
อืมทิ้งหมดแล้ว
ข้าหลวงขณะนั้นจึงย้ายกลับ
ไปทอดเหนียวก็เลยแค่ทิ้งแต่กระถางอ่ะ
สร้างบ้านทางฝั่งไทยที่จังหวัดปราจีนบุรี เป็นตึกรูปแบบเดียวกับบ้านเจ้าพระยาอภัยภูเบศรในพระตะบอง เพื่อถวายเป็นที่ประทับพระเจ้าแผ่นดิน ในคราวเยือนมณฑลบูรพา
เออ
ภายหลังพระนางเจ้าสุวัฒนา พระวรราชเทวี องค์ทายาทสกุลอภัยวงศ์มอบแก่รัฐบาล ใช้เป็นโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรถึงปัจจุบัน กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ที่ราบลุ่มแม่น้ำบางปะกง เป็นพื้นที่ราบภาคตะวันออก ติดต่อแนวชายฝั่งทะเลอ่าวไทยทางทิศใต้ มีชุมชนโบราณ ได้แก่ แหล่งโบราณคดีสมัยก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลาย ที่โคกพนมดี และหนองโน จังหวัดชลบุรี
เช้า
พบหลักฐานแสดงบทบาทผู้กระจายสินค้าวัตถุจากทะเล
ต่างไปกัน ทิ้งเข้าบ้านป่าป่าไปแล้วนะ
แลกเปลี่ยนสินค้ากับชุมชนภายในทวีป
เนาะ ไป
ซึ่งพัฒนาต่อมาเป็นเมืองท่าในวัฒนธรรมทวารวดี ขณะที่เทือกเขาทางทิศตะวันออก เป็นเขตติดต่อกับอาณาจักรเขมรโบราณ จึงปรากฏชุมชนในวัฒนธรรมเขมรโบราณ ผสานกับวัฒนธรรมทวารวดี ได้แก่ เมืองศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ดังกล่าวนี้ สะท้อนความสำคัญของภูมิภาคตะวันออก ในฐานะศูนย์กลางเศรษฐกิจการค้า และจุดยุทธศาสตร์เมืองชายแดน ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน
บ้าน
กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
ขยาย ดูนะพาดู มันก็เปิดไอ้ที่ตอนนี้ที่ส่งมา แต่สมัยนี้ตายคนตายคนอยู่มีเงิน
แหล่งโบราณคดีหนองโน
มีไม่ดีได้กินไม่
อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี
ตกนี่นะ การ
เป็นหลักฐานของชุมชนสมัยก่อนประวัติศาสตร์ พบเครื่องมืออาวุธ
เขาก็ต่ออย่างนะ
ได้แก่
มันก็มีอาจารย์อาจารย์ตามของเลยล้าง
ขวานหินขัด หินดุหรือหินขัดผิวภาชนะดินเผา สิ่วสำริด
มันต่อเดือดมันก็ทำ
ภาชนะดินเผา เครื่องมือจับสัตว์น้ำ เช่น เบ็ดตกปลาทำจากกระดูกสัตว์ และที่เป็นความนิยมของชุมชนใกล้ทะเล
การกันก็น่าจะมีสูงนะ
คืออาวุธ
เออ
เครื่องประดับทำจากเปลือกหอยทะเล
สูง อืม
ทั้งหอยแครง หอยมือเสือ
อืมดีนะก็มันออก
เครื่องประดับจากเปลือกหอยทะเลนี้ ยังพบในแหล่งโบราณคดีสมัยก่อนประวัติศาสตร์
อืม
ที่อยู่ลึกเข้าไปในทวีป บ่งบอกถึงการติดต่อแลกเปลี่ยนสิ่งของเครื่องใช้ ระหว่างชุมชนทั้งสองพื้นที่ อันเป็นรากฐานการค้าในสมัยต่อมา ชุมชนโบราณที่หนองโนนี้
อืม
มีอายุอยู่ในราว สี่พันห้าร้อย ปีที่แล้ว ทั้งมีความเกี่ยวข้องกับชุมชนโบราณโคกพนมดี ที่เกิดขึ้นในอีก ห้าร้อย ปีต่อมา
อืม อ่า
กรุงศรี
คนใน
ร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
คนจบมาจะจบ อ๋อ
แหล่งโบราณคดีโคกพนมดี อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี พบหลักฐานของชุมชนโบราณสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ในยุคสังคมล่าสัตว์ เมื่อราว สี่พัน ปีที่แล้ว ได้แก่ เครื่องมือจับสัตว์น้ำประเภทเบ็ดตกปลา
อืม
ทำจากกระดูกสัตว์และเปลือกหอย
ไอ้ฉันเตรียมที่ฉันไปเลยเนี่ยวางตัวฉันยัง
เป็นหลักฐานสำคัญที่ช่วยขยายความวิถีการล่าสัตว์ของชุมชนนี้ว่า
ยังไม่เลยเนี่ย
นอกจากล่าสัตว์ปีก สัตว์บกแล้ว
ฉันไปฉันไม่มา
ยังช่ำชองในการเก็บสัตว์น้ำจากท้องทะเล จึงอาจกล่าวได้ว่า ชุมชนโคกพนมดีนี้ เป็นชาวประมงสมัยก่อนประวัติศาสตร์ นอกจากนี้ยังได้พบเมล็ดข้าวเปลือกจำนวนมากในชั้นดินต่อมา บ่งบอกถึงพัฒนาการของชุมชน จากสังคมล่าสัตว์เข้าสู่สังคมเกษตรกรรม ในช่วงเวลาประมาณ ห้าร้อย ปีต่อมา ก่อนที่จะอพยพโยกย้ายออกไป ด้วยเหตุของการเปลี่ยนแปลงระดับน้ำทะเลที่กระทบต่อวิถีการดำรงชีวิต
กลับไปได้
กรุงศรี ร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
ไม่ตามใจ
จากการขุดค้นแหล่งโบราณคดีโคกพนมดี อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ห่างจากชายฝั่งทะเลอ่าวไทยปัจจุบัน ยี่สิบสอง กิโลเมตร ได้พบหลักฐานสำคัญของแหล่งชุมชนเกษตรกรรมโบราณ อายุมากกว่า หนึ่งพัน ปี คือ เมล็ดข้าวเปลือกในหลุมศพ อายุ สามพัน ปี จอบหินแกรนิต และมีดเกี่ยวข้าวทำจากเปลือกหอยน้ำจืด นับเป็นร่องรอยเกษตรกรรมโบราณที่เก่าแก่ที่สุดที่พบในประเทศไทยในขณะนั้น จากการวิเคราะห์ร่วมกับหลักฐานอื่น
มีคนชั่วตายเหมือนกัน
เล่าเรื่องชุมชนแห่งนี้ได้ว่า
ตายแล้วเหมือนกันหมด
เริ่มเข้ามาตั้งถิ่นฐานเมื่อ
เรา
สี่พัน ปีที่แล้ว
อ่าใครๆก็ตายเหมือนกันแหละ
ซึ่งระดับน้ำทะเลยังสูงกว่าปัจจุบัน
ตายหมด
มีวิถี
นะเอา
มันคงไม่มีปลามีอะไรมั่งแล้วน่ะ
ชีวิตล่าสัตว์ นำเปลือกหอยมาประดิษฐ์เครื่องใช้ เครื่องประดับ
ไม่รู้เลย
ต่อมาจึงเริ่มทำการเพาะปลูก
มันก็ไม่พูดฮะ
ครั้นระดับน้ำทะเลลดลง
ก็น่าเด็กคงไม่มีแล้วมั้งเนาะ
จึงย้ายถิ่นฐานไปสู่พื้นที่ที่เหมาะกับการเพาะปลูกมากกว่า
วันตกเดี๋ยวโง่เลย
เมื่อราวสามพันปีที่แล้ว กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
ถ้ามีปลาถ้ามันก็ต้องพูดดีเนาะ
แหล่งโบราณคดีโคกพนมดี อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี เป็นแหล่งหลุมฝังศพมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์ อายุราว สี่พัน ถึง สามพัน ปี จำนวนมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ โครง ฝังทับซ้อนกันในระยะเวลา ห้าร้อย ปี การฝังศพนี้สะท้อนพิธีกรรม ความเชื่อ เรื่องโลกหลังความตาย ด้วยจัดวางสิ่งของจำเป็นในการดำรงชีวิตล้อมรอบศพ เป็นเครื่องอุทิศเพื่อนำไปใช้ในโลกหลังความตาย ทั้งภาชนะดินเผา อาวุธ เครื่องประดับ สัตว์เลี้ยงและเสบียงอาหาร เช่น กระดูกสัตว์ เมล็ดข้าวเปลือกบรรจุในภาชนะดินเผา แต่ละโครงกระดูกจะมีสิ่งของอุทิศวางไม่เท่ากัน บางโครงมีสิ่งของมีค่าเป็นพิเศษ เช่น โครงกระดูกเจ้าแม่โคกพนมดี ซึ่งมีเครื่องประดับลูกปัดตกแต่งเป็นจำนวนมาก สันนิษฐานว่าเป็นศพของสตรีมีฐานะ หรือมีสถานะทางสังคมในระดับสูง กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ภูมิภาคตะวันออกของไทย มีพื้นที่ราบขนาดเล็กใกล้ลำน้ำ เช่น ลำน้ำพานทอง ในอำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี พบร่องรอยเมืองโบราณขนาดเล็ก มีคูน้ำคันดินเป็นขอบเขตเมือง เรียกชื่อเมืองพระรถ ด้วยกลุ่มคนลาวที่อพยพเข้ามาอยู่ในสมัยรัชกาลที่สาม กรุงรัตนโกสินทร์ ลำน้ำพานทอง เป็นจุดยุทธศาสตร์การค้า ด้วยเป็นเส้นทางเดินเรือขนาดเล็กเข้ามาถึงเมือง นำสินค้าทางทะเลมาแลกเปลี่ยนกับสินค้าของป่า แร่ธาตุ เมืองพระรถจึงเป็นเมืองท่าโบราณ ในเส้นทางการค้าระหว่างพื้นที่ป่าเขากับพื้นที่ริมทะเล มีความรุ่งเรืองทางการค้าต่อเนื่องมาถึงสมัยวัฒนธรรมเขมรโบราณ ได้พัฒนาขึ้นเป็นเมืองศรีพโล ทำการค้าระหว่างภูมิภาค ดังที่พบหลักฐานเครื่องถ้วยจีน เครื่องสังคโลก เครื่องถ้วยอันนำ ในบริเวณเมือง กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
ฮะ น้ำมันแล้ว น้ำสามหลอด
ในอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี มีศาสนสถานประดิษฐานพระพุทธรูปจำลอง พระพนัสบดี พระพุทธรูปสมัยทวารวดี พบที่เมืองโบราณพระรถ อายุประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย ปี โดยประดิษฐานในหอพระเป็นที่สักการะบูชาของชาวพนัสนิคม พระพนัสบดีจำลองนี้เป็นรูปพระพุทธเจ้าประทับยืน ปางประทานพรสองพระหัตถ์ ยืนบนพาหนะที่เป็นสัตว์ผสมระหว่าง โค ครุฑ และหงส์ พาหนะของเทพเจ้าในศาสนาพราหมณ์ฮินดู โค คือพาหนะของพระศิวะ ครุฑเป็นพาหนะของพระวิษณุ และหงส์เป็นพาหนะของพระพรหม ความหมายทางประติมานวิทยาของพนัสบดี คือการแสดงความสำเร็จ และแสดงชัยชนะต่อศาสนาพราหมณ์ฮินดู ในการเผยแพร่พุทธศาสนา หอพระพนัสบดีแห่งนี้สร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด พร้อมกับการจำลอง พระพนัสบดี